เบิ่งเขาบ่เคยเห็นจักเทื่อเลย
กล้องกล้อง
ตำ โอ้ ยังอายเฮ็ดไปเถอะ บ่ได้ผิดไปเลย
ทุกข์ได้พอ
บ่ได้ทุกข์ดอก ข่อยก็ทุกข์คือกันในตะกี้น่ะ
ไม่ทำ
ข่อยก็เฮ็ดได้ตำคือกันสมัยยังน้อยน่ะ
เออ
โอ้ ข้อยเห็นแต่คลิปบ่ลัด เอามาถ่ายทำ ก็เลยเห็นห้องอันสาวอันนี้
ประเทศลาวกูไปเถอะ
สาวสุกอะนะ
ทั่วโลกเลย
ก็เลยสาวสุกก็เลยเอาเขามาซอยเพิ่นแหน่เล็กน้อย ข่อยก็บ่มีหลายดอก โอ้ เป็นแนวนี้เว้ย เขามือยังมีเลย เขาอาชีพตื่นทุกเช้าไปหยังยามมื้อเช้า
เฮ็ดไร่
เฮ็ดไร่นี่ได้หลายบ่แต่ละปี
ไม่ได้หลาย
น้ำท่วมก็อึด
หอยน้ำท่วมอยู่บ่
ท่วมมาฮอดที่น้ำ
โอ้
ฮอดบ่ขมัดงัวนี่น่ะ
โอ้โถ ปานนั้นติ
มันนี่ได้
โอ้โห น้ำประมาณได้ใส่ก็ดอกก็เดียว
แต่เขาบอก เขาว่าน้ำมันตกมันบ่เลยยาใบชาม
เออ มันละสูงถึงยังท่วมอยู่เว้ย
ฮอดได้พ่อใหญ่
เออ เห็นบางบ้านน่ะท่วมฮอดมิดหลังคา โดย เห็นเขาลงคลิปนะ โอ้ย เนาะ บ้าน มันไคอยู่บ่ท่วมบ้านเนาะนี่เนาะ ยังไคยังดีแต่บ่ท่วมบ้าน โอ้ บ้านวังคูน เห็นแต่ในสื่อ เอา เราได้ถ่ายเบิ่งเมืองให้เขาเบิ่ง ตำเข้าโคกมือยังเห็น อยากก็เห็นนี่แหละ
บ่ลักอายบ่เฮานี่บ่
อายไปเลย ธรรมดาแหละ ต้นทุนเฮามันบ่คือกัน ต้องสู้ต่อไป ชีวิตคือการต่อสู้ นี่เด้อ รถพี่น้องเอ้ย เขามามื้อใหม่เลยนี่ เพิ่นน่ะ เพิ่นเฮ็ดหยังอันนั้นก็ได้ สบายดีตา เฮ็ดหยังอันน่ะ เฮ็ดหยัง คอกงัวบ่ เออ โอ้ ชีวิตคนน่ะธรรมดา นี่ละบ้าน บ่ได้ไปถ่ายโรงเรียนเพิ่นเนาะ โรงเรียนน่ะเนาะ โรงเรียนก็ ห้องเรียนจักอยู่ไหน ห้องเรียนห้องเดียว เอา มี 2 นาทีตัวนี้นะ พี่น้องเอ้ย สบายดี เมืองเซโปน สวัสดีเมืองมุกดาหารเด้อนี่ สวัสดีครับ